สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่หลายคนน่าจะเคยถามตัวเองนะคะ เวลาเจอเรื่องไม่สบายใจหรือว่าความทุกข์ ว่าเอ๊ะ จริง ๆ แล้วใครหรืออะไรกันแน่ที่เป็นต้นเหตุ
ครับ เป็นคำถามคลาสสิกเลยนะ
ใช่ค่ะ เป็นเพราะเราเองหรือคนอื่นทำหรือมันเกิดขึ้นมาเฉยๆคำถามเรื่องต้นตอของทุกข์เนี่ยแหละค่ะ ที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้
ครับผม
โดยเราจะอ้างอิงจากพระสูตรหนึ่งในพระไตรปิฎกนะคะ ชื่อว่าอัญญติถิยสูตร จากสังยุตตนิกายนิทานวรรคซึ่งมีบทสนทนาที่น่าสนใจมากค่ะ
ใช่ครับ พระสูตรนี้พาเราไปที่กรุงราชคฤห์เลย เป็นเหตุการณ์ที่ท่านพระสารีบุตร ซึ่งท่านเป็นอัครสาวกที่เลิศทางปัญญาเนี่ย ได้ไปเจอกับกลุ่มนักบวชนอกพุทธศาสนา
ที่เรียกว่าปริพาชกใช่ไหมคะ
ครับ อันเดียรถีปริพาชก พวกเขาก็กำลังคุยกันเรื่องนี้พอดีเลย เรื่องที่มาของความทุกข์นี่แหละครับ
แล้วเหมือนว่ากลุ่มปริพาชกเขาก็มีความคิดเห็นที่คุยกันอยู่หลักๆ ก็มี 4 แบบใช่ไหมคะว่าทุกข์มันมาจากไหน
ถูกต้องครับ เขากำลังถกกันเรื่องทฤษฎี 4 อย่าง คือ 1. ทุกข์เกิดเพราะเราทำเอง อันนี้เรียกว่าอัตตกตวาท
ค่ะ
2. ทุกข์เกิดเพราะคนอื่นทำหรือบันดาลให้ อันนี้ก็ปรังกตวาท
อือฮึ
3. ทุกข์เกิดเพราะทั้งเราทั้งคนอื่นร่วมกันทำก็อัตตกตะปรังกตวาท
ค่ะ
และ 4. ทุกข์ไม่ได้เกิดจากเราหรือคนอื่น แต่เกิดเองตามเหตุปัจจัย คือไม่มีใครเป็นคนทำโดยตรง อันนี้อทิจจสมุปปนวาท
อืม
ประเด็นคือเขาก็อยากรู้ว่า แล้วพระพุทธเจ้าหรือพระสมณโคดม ที่พวกเขาก็ รู้จักกันเนี่ย ท่านสอนว่ายังไงกันแน่ใน4ข้อนี้
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนเขากำลังมองหาว่าใครคือผู้รับผิดชอบหรือต้นตอจริง ๆ ของทุกข์ แล้วทีนี้พอท่านพระสารีบุตรไปเจอเข้า ท่านจะตอบยังไงล่ะคะคำถามมันดูเหมือนพื้นฐาน แต่ก็ซับซ้อนนะ
ครับ
แล้วคำสอนจริง ๆ ของพระพุทธเจ้าล่ะ ชี้ไปทางไหน มันมีกุญแจสำคัญอะไรไหมคะ ที่อาจจะเชื่อมโยงมุมมองทั้งหมดนี้ได้ แอบบอกใบ้ว่ามีคำสำคัญคำหนึ่งนะคะ คือคำว่าผัสสะ เดี๋ยวเรามาคุยกันต่อ
ครับผม
เอาละค่ะ พอพวกปริพาชกเขาเห็นท่านพระสารีบุตรเดินมา เขาก็เลยเข้าไปถามเลย ถามตรงๆเลยว่า ท่านคิดยังไงกับ4ทฤษฎีนี้ แล้วพระพุทธเจ้าสอนว่ายังไงกันแน่
ครับ ก็คืออยากได้คำตอบฟันธงไปเลย
ใช่ค่ะ จะได้ไม่ไปพูดอะไรผิดๆที่เป็นการกล่าวตู่พระองค์
แต่คำตอบของท่านพระสารีบุตรนี้น่าสนใจมากครับ ท่านไม่ได้เลือกตอบว่าข้อไหนถูกที่สุดใน4ข้อนั้น
อ้าวเหรอคะ
ครับ ท่านตอบตามที่ท่านได้ฟังมาจากพระพุทธเจ้าว่า พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ทุกข์เป็นสภาวะที่อาศัยปัจจัยเกิดขึ้น
ทุกอาศัยปัจจัยเกิดขึ้น
ใช่ครับ นี่คือจุดเปลี่ยนเลยนะ คือท่านไม่ได้ชี้ว่าใครทำแต่ท่านชี้ไปที่กระบวนการว่าทุกข์มันเกิดขึ้นได้ เพราะมันมีปัจจัยบางอย่าง
อ๋อ หมายความว่าแทนที่จะถามว่าใครทำท่านเปลี่ยนไปมองว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงหรือต้องมีอะไรเป็นเงื่อนไขแบบนั้นหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ เป็นการเปลี่ยนมุมมองไปดูที่กลไกเลย แล้วท่านก็ตอบต่อไปชัดเจนเลยว่า อาศัยปัจจัยอะไร
ค่ะ ปัจจัยนั้นคือ
คืออาศัยผัสสะครับผมคำว่าผัสสะในที่นี้ก็คือ การกระทบการสัมผัสกัน
การกระทบ
ครับผม ระหว่างอายตนะภายในของเรา คือตาหูจมูกลิ้นกายและก็ใจ กับอายตนะภายนอก คือรูป เสียง กลิ่นรสสิ่งที่สัมผัสทางกายแล้วก็เรื่องราวในใจ
อือหือ
พอสองอย่างนี้มันกระทบกันปุ๊บ มันก็จะเกิดการรับรู้หรือที่เรียกว่าวิญญาณขึ้นมาตามช่องทางนั้นๆครับ
เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนกับว่าผัสสะนี่เป็นเหมือน ประตูหรือจุดเริ่มต้นของการรับรู้ประสบการณ์ทุกอย่างเลย รวมถึงประสบการณ์ที่เราเรียกว่าทุกข์ด้วย
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ ท่านพระสารีบุตรยังขยายความต่อให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีกนะครับ ท่านบอกว่าไม่ว่าคุณจะเชื่อทฤษฎีไหนในสี่ทฤษฎีนั้น
ค่ะ ไอ้ที่ว่าตนทำผู้อื่นทำทั้งคู่หรือเกิดเอง
ใช่ครับ ไม่ว่าจะเชื่อแบบไหนก็ตามเนี่ย ความทุกข์พวกนั้นจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อมีผัสสะเป็นปัจจัยร่วมอยู่เสมอ
หมายความว่า ต่อให้เราเชื่อว่าทุกข์เพราะเราทำเอง ถ้าไม่มีการกระทบทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ย ก็ยังไม่รู้สึกทุกข์เหรอคะ
ประมาณนั้นเลยครับ
ถ้าเชื่อว่าคนอื่นทำแต่ถ้าเราไม่ได้รับรู้การกระทำนั้นผ่านประสาทสัมผัสก็ยังไม่ทุกข์
ใช่ครับ ท่านพระสารีบุตรย้ำจุดนี้ด้วยประโยคสำคัญมากเลยนะ ท่านบอกว่าเป็นไปไม่ได้เลยที่จะเสวยทุกข์เว้นจากผัสสะ
โอ้โหชัดเจนมาก
คือไม่ว่าทฤษฎีต้นตอจะเป็นยังไง ถ้าไม่มีผัสสะเกิดขึ้นเนี่ย การเสวยหรือการประสบกับความทุกข์เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลย
อืม
ลองนึกภาพง่ายๆก็ได้ครับ ถ้าเราหลับตาปิดหูปิดจมูก ไม่รับรู้อะไรเลย ถึงจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นข้างนอก เราก็ไม่ได้รับรู้ทุกข์จากเรื่องนั้นๆในตอนนั้น
แสดงว่าผัสสะนี้เป็นเงื่อนไขจำเป็นจริงๆที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับการจะมีประสบการณ์ทุกข์ การที่ท่านชี้มาที่จุดนี้เนี่ยมันทำให้เราเหมือนหลุดจากการวนหาว่าใครผิด แล้วหันมาดูที่ตัวกระบวนการที่มันเกิดขึ้นกับเราทุกคนแทนนะคะ
ซึ่งนี่แหละครับ คือการปูทางไปสู่ความเข้าใจในหลักการที่สำคัญมากๆ ของพุทธศาสนา
หลักอะไรคะ
ก็คือหลักปฏิจจสมุปบาท หรือกฎแห่งการอาศัยกันเกิดขึ้นของสิ่งต่างๆ ผัสสะที่ท่านพระสารีบุตรพูดถึงเนี่ย มันเป็นองค์ประกอบหนึ่งในวงจรที่นำไปสู่ความทุกข์
ค่ะ
และในขณะเดียวกัน มันก็เป็นจุดที่สามารถนำไปสู่การดับทุกข์ได้ด้วยเหมือนกันครับ
โอเคค่ะ เรื่องผัสสะนี่น่าสนใจมาก จริงๆแล้วเรื่องราวมันดำเนินต่อไปยังไงคะ หลังจากท่านพระสารีบุตรตอบไปแบบนั้นแล้ว
ก็ปรากฏว่าท่านพระอานนท์ซึ่งท่านเป็นพระผู้อุปถากใกล้ชิดพระพุทธเจ้าเนี่ย ท่านได้ยินบทสนทนานี้ด้วยพอดี
อ๋อ ท่านอยู่แถวนั้นเหรอคะ
ครับ พอท่านกลับจากการบิณฑบาตฉันภัตตาหารเสร็จเรียบร้อย ท่านก็นำเรื่องนี้ไปกราบทูลพระพุทธเจ้าให้ทรงทราบ
แล้วพระพุทธเจ้าทรงว่ายังไงบ้างคะ พอได้ฟังเรื่องที่ท่านพระสารีบุตรตอบไป
พระพุทธเจ้าทรงเห็นด้วยอย่างยิ่งเลยครับ พระองค์ตรัสว่า ดีละ ดีละ อานนท์ สารีบุตรพยากรณ์โดยชอบ
อืม ยืนยันเลย
ใช่ครับ คือท่านพระสารีบุตรตอบได้ถูกต้องตามหลักธรรมแล้ว แล้วพระพุทธเจ้าก็ทรงกล่าวย้ำคำสอนของพระองค์เองอีกครั้ง ว่าเรากล่าวว่าทุกข์เป็นสภาวะที่อาศัยปัจจัยเกิดขึ้น อาศัยปัจจัยอะไร คืออาศัยผัสสะ เป็นการยืนยันเลยว่านี่คือคำสอนหลักของพระองค์จริง
ไม่ใช่แค่ยืนยันนะคะ แต่เหมือนพระองค์ยังเล่าเสริมด้วยใช่ไหมคะว่า พระองค์เองก็เคยเจอคำถามแบบนี้มาก่อน
ๆ ใช่ครับ พระองค์เล่าให้ท่านพระอานนท์ฟังว่ามีอยู่ครั้งหนึ่ง พระองค์ก็เคยเสด็จไปที่พักของพวกปริพาวชกกลุ่มนี้แหละ แล้วพวกเขาก็เคยทูลถามปัญหาเดียวกันนี้กับพระองค์โดยตรงเลย
อ๋อ ถามพระพุทธเจ้าเองเลย
ครับ ซึ่งพระองค์ก็ทรงตอบในทำนองเดียวกันเป๊ะเลย คือทุกข์อาศัยผัสสะเกิดขึ้น แล้วก็เป็นไปไม่ได้ที่จะเสวยทุกข์โดยไม่มีผัสสะไม่ว่าใครจะเชื่อทฤษฎีไหนก็ตาม
ค่ะ
เป็นการตอกย้ำว่าคำสอนนี้มันชัดเจนและสม่ำเสมอจริง ๆ
พอท่านพระอานนท์ได้ฟังคำยืนยันจากพระพุทธเจ้า แล้วก็ยังได้ฟังว่าพระองค์ก็เคยตอบแบบนี้มาก่อน ท่านก็เลยเหมือนเกิดความเข้าใจที่ลึกซึ้งขึ้นไปอีก จนถึงกับอุทานออกมาเลย
ใช่ครับ ท่านพระอานนท์กล่าวด้วยความประทับใจเลยนะ ประมาณว่าน่าอัศจรรย์จริงไม่เคยปรากฏเลย คือท่านทึ่งว่าไอ้เนื้อความทั้งหมดเนี่ย พระพุทธเจ้าตรัสไว้ด้วยบทสั้นๆ บทเดียวได้ยังไง
ค่ะ
คือเนื้อความมันเหมือนกัน แต่พอพระองค์ตรัสโดยละเอียดหรือโดยพิสดารเนี่ย มันจะลึกซึ้งมาก มีกระแสความที่ลึกซึ้งมาก ท่านก็เลยทึ่งว่าคำตอบสั้นๆ แค่ทุกอาศัยผัสสะเนี่ย มันมีความหมายครอบคลุมและลึกซึ้งขนาดนี้ได้ยังไง
เหมือนท่านกำลังเห็นภาพใหญ่ที่ซ่อนอยู่ในคำตอบสั้นๆ นั้นเลยนะคะ แล้วพระพุทธเจ้าก็ทรงเปิดโอกาสให้ท่านอธิบายความเข้าใจนั้นด้วยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ พระพุทธเจ้าทรงเหมือนกับกระตุ้นให้ท่านพระอานนท์ลองอธิบายขยายความออกมา ซึ่งท่านพระอานนท์ก็เลยได้อธิบายโดยอาศัยหลักปฏิจจสมุปบาท
มาถึงหลักสำคัญแล้ว
ครับ หรือสายสัมพันธ์แห่งการเกิดขึ้นและดับไปของทุกข์ เพื่อจะคลี่ให้เห็นว่าผัสสะที่ว่าเนี่ยมันทำงานยังไง มันเชื่อมโยงกับองค์ประกอบอื่น ๆ ในกระบวนการเกิดทุกข์ยังไงบ้าง
ทีนี้เรากำลังจะลงลึกไปในกลไกเบื้องหลังคำว่าผัสสะแล้วสินะคะ ท่านพระอานนท์อธิบายวงจรนี้ว่ายังไงบ้างคะ
ท่านพระอานนท์อธิบายไล่เลียงเป็นสายสัมพันธ์ของเหตุปัจจัยเลยครับ ที่เรียกว่าสายเกิดหรือสมุทัยวาน เริ่มจากผลที่เราเห็นชัดๆ คือความทุกข์ แล้วค่อยๆ สาวกลับไปหาเหตุ
ค่ะ เริ่มจากไหนคะ
ท่านเริ่มจากชราและมรณะ คือความแก่ ความตาย รวมถึงพวกความโศกเศร้าเสียใจ ความทุกข์กาย ทุกข์ใจ ความคับแค้นใจต่างๆ
โสกะปริเทวะ ทุกขะโทมนัสสะ อุปายาสะ
ใช่ครับ ทั้งหมดนี้มีอะไรเป็นเหตุให้มี ท่านก็บอกว่า มีชาติหรือความเกิดเป็นเหตุ
อ๋อ เพราะเกิดถึงมีแก่มีตายมีทุกข์
ครับ แล้วชาติความเกิดล่ะ มีอะไรเป็นเหตุ ก็มีภพเป็นเหตุ ภพก็คือ ภาวะความเป็น หรือสภาวะที่จิตมันสร้างขึ้น เตรียมจะไปเกิดในรูปแบบต่างๆ
ค่ะ
แล้วภพมีอะไรเป็นเหตุ ก็มีอุปาทาน คือความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งต่างๆ ว่าเป็นเรา เป็นของเรา เนี่ยแหละครับเป็นเหตุ
ความยึดมั่น
ครับผม แล้วอุปาทานมีอะไรเป็นเหตุ ก็มีตัณหาหรือความทะยานอยากเป็นเหตุ อยากในกาม อยากเป็น อยากไม่เป็นพวกนี้ครับ
ค่ะ ตัณหาเกิดจากอะไรต่อคะ
ตัณหาก็มีเวทนาเป็นเหตุ เวทนาก็คือความรู้สึก สุขทุกข์หรือเฉยๆ ที่มันเกิดขึ้นเมื่อมีการกระทบ
อ๋อ มาถึงจุดเชื่อมแล้ว เวทนาเกิดจากอะไรคะ
ครับนี่แหละครับ จุดเชื่อมโยงสำคัญ เวทนาก็มีผัสสะเป็นเหตุ การกระทบกันของอายตนะภายใน ภายนอก และวิญญาณที่เราคุยกันตอนต้น
ค่ะ
และสุดท้ายผัสสะจะเกิดขึ้นได้ ต้องมีอะไรเป็นเหตุ ก็ต้องมีสลายตนะเป็นเหตุ คือต้องมีตา หู จมูก ลิ้น กายใจ ที่เป็นฐานรองรับการกระทบนั่นเองครับ
โอ้โห พอไล่เรียงแบบนี้แล้ว เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยค่ะ มันเหมือนเป็นปฏิกิริยาลูกโซ่เลยนะคะ
ใช่ครับ
เริ่มจากเรามีตาหูจมูกลิ้นกายใจ สลายตนะ พอเกิดการกระทบ ผัสสะ ก็ทำให้เกิดความรู้สึก เวทนาขึ้นมา
ครับ
แล้วความรู้สึกนี้เองที่ไปจุดประกาย ให้เกิดความอยากตัณหา พอยึดมั่นในความอยากนั้น อุปาทานก็สร้างภพสร้างชาติภพชาติ
อืม
และผลสุดท้ายก็คือความทุกข์ต่างๆในชีวิต ชรามรณะโศกะด้วยโตไรสา โห คำตอบสั้นๆของท่านพระสารีบุตรที่ว่า ทุกข์อาศัยผัสสะ นี่คือท่านชี้ไปที่ข้อต่อสำคัญข้อหนึ่งในวงจรใหญ่นี้นี่เองนะคะ
ถูกต้องเลยครับ นี่คือสายเกิดที่แสดงให้เห็นกลไกที่มันละเอียดซับซ้อน ว่าจากแค่ผัสสะเนี่ยมันนำไปสู่กองทุกข์ทั้งมวลได้ยังไง เป็นการขยายความคำตอบของท่านพระสารีบุตรให้เห็นภาพรวมทั้งหมดเลยครับ
แล้วพอเราเห็นสายเกิดแล้ว การจะดับทุกข์ได้ก็ต้องทำตรงกันข้ามกับวงจรนี้ถูกไหมคะ ท่านพระอานนท์ได้อธิบายสายดับหรือนิโรธวารไว้ด้วยไหมคะ
อธิบายไว้ชัดเจนเลยครับ ท่านก็อธิบายกระบวนการดับทุกข์โดยย้อนสอนกลับไปตามลำดับเหตุปัจจัยเดิมนี่แหละครับ ว่าถ้าเราดับเหตุได้ ผลมันก็จะดับตามไปด้วย
ค่ะ
ท่านชี้ไปที่จุดสำคัญเลย คือถ้าเราจัดการกับต้นทางได้ ปลายทางมันก็จะเปลี่ยนไป ท่านบอกว่า ก็เพราะผัสสายตนะทั้ง 6 นั้น ดับไปไม่เหลือด้วยวิราคะ ผัสสะจึงดับ
วิราคะ หมายถึงอะไรคะ
วิราคะก็คือความคลายกำหนัด ความไม่ยึดติด การมีปัญญาเห็นตามความเป็นจริง จนไม่หลงไปกับสิ่งที่มากระทบครับ
อ๋อ หมายความว่าถ้าเรามีสติ มีปัญญารู้เท่าทัน ไม่ไปยึดติดกับสิ่งที่มันมากระทบทาง ตา หู จมูก ลิ้น กายใจ คือให้ทำให้ผัสสะมันดับด้วยวิราคะ
ใช่ครับ ผลที่ตามมาก็คือวงจรทั้งหมดมันจะเริ่มคลายตัว แล้วก็ดับลงไปตามลำดับเลย
ดับยังไงคะ
ก็คือพอผัสสะดับ เวทนาหรือความรู้สึกก็ดับตามไปด้วย คือไม่เกิดความรู้สึกที่มันจะไปผูกติดกับความอยาก
ค่ะ
พอเวทนาดับ ตัณหาหรือความอยากก็ดับ
อือหือ
พอตัณหาดับ อุปาทาน ความยึดมั่นก็ดับ
ค่ะ
พออุปาทานดับภพการสร้างสภาวะเพื่อเกิดก็ดับ
อืม
พอภพดับ ชาติ ความเกิดก็ดับ
ค่ะ
และเมื่อชาติดับไปแล้ว ชรา มรณะ โศกะ ปริเทวะ ทุกขะ โทมนัสสะ อุปายาสะทั้งหลายมันก็ดับไปสิ้นทั้งหมดเลยครับ
ความดับแห่งกองทุกข์ทั้งมวลนี้มีได้ด้วยประการฉะนี้ โห เป็นบทสรุปที่ทรงพลังมากเลยค่ะ แสดงว่าการเข้าใจกลไกปฏิจจสมุปบาทนี้เนี่ย ไม่ใช่แค่ทำให้รู้ว่าทุกข์มาจากไหน แต่ยังชี้ทางออกจากทุกข์ให้ด้วย
ถูกต้องครับ
และปัญญา
ใช่เลยครับคำอธิบายของท่านพระอานนท์ทั้งสายเกิดสายดับเนี่ยเป็นการขยายความแล้วก็ยืนยันคำตอบของท่านพระสารีบุตรได้สมบูรณ์แบบเลย มันแสดงให้เห็นว่าผัสสะไม่ใช่แค่เงื่อนไขเริ่มต้นนะ แต่ยังเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญในการปฏิบัติ เพื่อคลายออกจากวงจรทุกข์ด้วย
ค่ะ
และที่สำคัญที่สุดคือ มันตอกย้ำว่าทุกข์เนี่ยไม่ใช่สิ่งที่ถูกสร้างโดยตัวตนที่ไหนเลย แต่มันเป็นแค่สภาวะธรรมที่เกิดขึ้นแล้วก็ดับไปตามเหตุปัจจัยล้วนๆครับ
เอาละค่ะ การสนทนาของเราวันนี้จากจุดเริ่มต้นที่เป็นคำถามของเหล่าปริพาชก เรื่องต้นตอของทุกข์นะคะ มาสู่คำตอบของท่านพระสารีบุตรที่ชี้ไปที่ผัสสะแล้วก็ได้รับการยืนยันจากพระพุทธเจ้า แถมยังขยายความอย่างละเอียดด้วยหลักปฏิจจสมุปบาทโดยท่านพระอานนท์อีก
ครับผม
พอจะสรุปด้วยว่า หัวใจสำคัญที่พระสูตรนี้ชี้ให้เราเห็นก็คือ การเปลี่ยนมุมมองจากการหาคนทำทุกข์ มาสู่การเข้าใจกระบวนการที่ทุกข์มันเกิดขึ้นมา
ครับ
โดยมีผัสสะหรือการกระทบทางอายตนะเป็นเงื่อนไขสำคัญมาก ๆ ที่ขาดไม่ได้เลย
ไม่ว่าเราจะคิดว่าทุกข์มาจากไหนก็ตาม อย่างที่ท่านว่าไว้ ถ้าไม่มีผัสสะการรับรู้ทุกข์มันก็เกิดขึ้นไม่ได้ การเข้าใจประเด็นนี้มันมีนัยยะสำคัญมากนะครับ
ยังไงคะ
มันช่วยเปลี่ยนจุดโฟกัสของเรา จากการพยายามไปหาคนผิด หรือโทษนั่นโทษนี่ ไปสู่การทำความเข้าใจกลไกที่มันทำงานอยู่ข้างในตัวเราเองนี่แหละครับ
หมายความว่าพอเราเข้าใจกลไกแล้ว แทนที่จะมัวแต่ไปโทษปัจจัยภายนอก หรือแม้แต่โทษตัวเอง เราก็จะหันมาสนใจที่จะ ทำงานกับกลไกภายในนี้แทนอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับ การเข้าใจกลไกนี้ไม่ได้หมายความว่าเราจะปัดความรับผิดชอบนะ แต่เป็นการรู้เท่าทันธรรมชาติของการเกิดดับของสิ่งต่างๆ ตามความเป็นจริง
อืม
พอรู้แล้วเนี่ยมันก็จะเห็นช่องทางในการปฏิบัติ เพื่อคลายความยึดติด แล้วก็ดับทุกข์ได้ที่ต้นเหตุของมัน คือการมีสติรู้ทันที่ผัสสะแล้วก็เวทนาที่เกิดขึ้นนั่นเองครับ
เหมือนเป็นการเปลี่ยนมุมมองจากการเป็นเหยื่อของสถานการณ์ มาเป็นการเป็นผู้สังเกตการณ์ที่เข้าใจกระบวนการ แล้วก็สามารถเลือกที่จะไม่ไหลไปตามกระแสนั้นได้นะคะ
ครับผม
ซึ่งก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าสนใจให้เราอาจจะนำกลับไปขบคิดกันต่อในชีวิตประจำวันได้นะคะ
เชิญเลยครับ น่าสนใจ
ในเมื่อพระสูตรนี้ชี้ชัดเลยว่าผัสสะคือประตูสู่ประสบการณ์ทุกข์ แล้วเวทนาก็คือปฏิกิริยาแรก ๆ ที่ตามมา ถ้าเราลองฝึกฝนที่จะมีสติรู้ตัวอยู่เสมอๆในขณะที่ตาเราเห็นรูป หูเราได้ยินเสียง จมูกได้กลิ่น ลิ้นรับรส กายสัมผัส หรือใจกำลังคิดเรื่องต่างๆ
ครับ การรับรู้ในชีวิตประจำวัน
ใช่ค่ะ รู้ทันผัสสะที่มันเกิดขึ้น แล้วก็รู้ทันเวทนาหรือความรู้สึกสุขทุกข์เฉยๆ ที่มันผุดขึ้นมาตามหลัง โดยที่เรายังไม่รีบกระโจนเข้าไปปรุงแต่งด้วยความชอบหรือตัณหา ความชังหรือตัณหา หรือความยึดมั่นอุปทาน
ครับ คือแค่รู้ทันก่อน
ค่ะ การฝึกมองดูที่ข้อต่อสำคัญ 2 จุดนี้คือผัสสะกับเวทนาอย่างสม่ำเสมอเนี่ย มันจะสามารถเปลี่ยนแปลงวิธีที่เราตอบสนองต่อความทุกข์ หรือแม้กระทั่งมุมมองที่เรามีต่อความทุกข์ในชีวิตประจำวันของเราไปได้อย่างไรบ้างคะ
โอ้โห เป็นคำถามที่นำหลักธรรมจากพระสูตรมาสู่การปฏิบัติในชีวิตจริงได้ดีเยี่ยมเลยครับ เพราะการเฝ้าดูเฝ้ารู้ที่จุดเริ่มต้นของกระบวนการคือที่ผัสสะและเวทนาอย่างที่คุณว่ามานี่แหละครับ
ค่ะ
มันคือหัวใจสำคัญของการปฏิบัติภาวนาเลยนะ ที่จะช่วยให้เราเข้าใจ รู้เท่าทัน แล้วก็ค่อยๆ คลายออกจากวงจรแห่งทุกข์ได้จริง ๆ ในชีวิตประจำวันของเรานี้เองครับ